วันนี้นะฮะมาพี่ใหญ่สุดครับกับ Redmi Note เก้า Pro หรือว่า Note เก้า Pro นั่นแหละ ซึ่งแน่นอนว่า สาม รุ่นนี้เนี่ยออกมาใกล้เคียงกันนะครับ ตัว Pro รีวิวกันไปดูเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ 3PAT Review กับผมพัฒนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากให้ทุกคนดูเลยนะครับ คือฝาหลังที่สวยงามครับ ฝาหลังครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ สีนี้นี่คือสี Glacier White นะครับ ตรงนี้นะครับฝาหลังเป็นกระจกด้วยนะครับที่เป็น Gorilla Glass ไฟนะครับ มันจะออกขาวๆแบบมุกมุกควันบุหรี่หน่อยนะครับ ตัวจริงเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ สวยงามมาก ฝาหลังเป็นแบบ ทรี ดี ตรงขอบตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีโลโก้ Redmi ด้านล่างครับฉ่ำเงามากๆ ในขณะที่กล้องหลังเนี่ยก็ให้มา สี่ ตัวครับ สูงสุดนะครับ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลเลย กล้องหลังเป็น เอ ไอ Quad Camera นะครับ ด้านล่าง Finger Scan นะครับจะหายไปนะครับ เพราะว่าจะย้ายมาถูด้านข้างตรงนี้ครับ ปุ่ม Power เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นสแกนในตัวเลยนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อรอบตัวเครื่องให้มาครบนะครับ ทั้ง ยู เอส บี-C นะครับ ช่องหูฟังหลัก ไมค์หลัก ลำโพงหลัก ที่ด้านบนนะครับจะมีไมค์ตัวที่สองสำหรับใช้งานตัดเสียงรบกวน และ ไอ อาร์ Buzzer ให้ด้วยครับ ไอ อาร์ Buzzer นี่ก็คือใช้งานเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ คุมทีวีนะครับ คุมแอร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ มาดูตัวเครื่องจริงครับว่าหน้าจอสวยงามแค่ไหนครับ หน้าจอตัวนี้นะครับเป็นหน้าจอขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้วครับ เป็นแบบ dot display นะ เป็นกระจกแบบเรียบนะครับ ขอบหน้าจอด้านข้างค่อนข้างบางนะ ด้านล่างก็ถือว่าใช้คำว่าค่อนข้างบางก็ได้นะครับ อยู่ที่ประมาณนี้เลย ซึ่งจะเป็นจอแบบเจาะรูนะครับ กล้องหน้า สิบหก ล้านพิกเซลครับ เขาเรียกจอว่า dot display นั่นเอง Full เอช ดี Plus นะครับ ไปดูสเปคด้านการใช้งานจริงบ้างครับว่าสเปคเขามีอะไรให้บ้างนะครับ จุดเด่นที่เขาอยากขายคืออะไรครับ เริ่มต้นเนี่ย Redmi Note เก้า Pro เนี่ยคือชูหลักๆก็คือว่าจริงๆเนี่ยถามว่า flagship ปัจจุบันผมว่ามันคงไม่ถึงแหละ สีมีให้เลือก สาม สีนะครับ Tropical Green ก็คือจะเขียวแบบนี้ตามสมัยนิยมของปี สองพันยี่สิบ เลยนะฮะ แล้วก็เป็นตัวของ Glacier White ที่ผมถืออยู่ตรงนี้นะครับ การออกแบบฝาหลังเนี่ยแบบ symmetric นะครับ คือสมมาตร Gorilla Glass ไฟทางหน้าและหลังเลยนะครับ กล้องหลัง สี่ ตัวเนี่ยคือจุดเด่นที่เขาอยากจะบอกครั้งนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นกล้องที่มีคุณภาพนะครับ เลนส์ ultra wide หนึ่งร้อยสิบเก้า องศานะครับ แปด ล้านพิกเซล เลนส์ macro ห้า ล้านพิกเซลนะครับ เลนส์วัดระยะนะครับ depth sensor สอง ล้านพิกเซล กล้องหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนั่นเอง จุดเด่นอีกจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูดเรื่องต่อไปก็คือตัวของ ซี พี ยู Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับสำหรับน้องๆที่ถามผมมาว่า G ย่อจากอะไรเนี่ย คลิปนี้หาคำตอบมาให้แล้วนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมอยากให้ทุกคนไปดูเรื่อง การแกะกล่องนะครับ แล้วก็เข้าเรื่องกล้องเลยดีกว่าครับว่ากล้องเขาเป็นอย่างไร ภายในกล่องนะครับ อย่างที่เห็นในพรีวิวนั่นแหละ ก็นอกจากตัวของเคสใสที่มีให้มาแล้วนะครับ ถือว่าใส่ได้ค่อนข้างบดีนะ บาง เน้นบางนะครับ ใส่แล้วเนี่ยก็ปกปิดตัวของฝาหลังได้พอดีนะครับ จะมีการกุ้นขอบขึ้นมานะครับ เพื่อทำให้ตัวของเคสเนี่ยรับหน้าที่วางบนโต๊ะแทนตัวกล้องนั่นเอง แต่ต้องบอกว่ามันค่อนข้างเสมอแหละ สายชาร์จแบบปกตินะครับ ยู เอส บี C to ยู เอส บี A นะครับหนึ่งเส้นอะแดปเตอร์ชาร์จไฟที่ให้มารอบนี้นะครับให้มาใหญ่จุใจครับขนาดนี้บึ้มๆเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยเป็นขนาด output ที่ สามสิบสาม วัตต์ max เลยนะครับเพราะว่า Redmi Note 9 Pro เนี่ยรองรับการชาร์จเร็วที่ สามสิบ วัตต์ด้วยนั่นแปลว่าคุณไม่ต้องซื้ออะแดปเตอร์เพิ่มเลยในกล่องเนี่ยชาร์จไวได้เลยนะครับครึ่งชั่วโมงได้ไปถึง ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับว้าวนอกจากแบตใหญ่แล้วยังชาร์จเร็วด้วยนะครับซึ่งก็จะเป็นข้อแตกต่างเมื่อเทียบกับตัวของ Redmi Note 9s นะครับแล้วก็ Redmi Note 9 ธรรมดาที่ชาร์จได้เร็วสุดเพียงแค่ สิบแปด วัตต์เท่านั้นผมขอพูดถึงเรื่องกล้องเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าครั้งนี้เขาบอกว่ากล้องเจ๋งจริงลองดูซิว่าจะเจ๋งจริงไหมครับฟีเจอร์ไม่ใช่สิ ยู ไอ ของการใช้งานด้านกล้องนะครับก็ปกติตามสไตล์ของ Redmi นั่นแหละการถ่ายรูปนะครับก็จะเป็น Ultra Wide นะครับการซูม สอง เอ็กซ์ Digital Zoom ก็ทำได้เหมือนกันในรูปถ่ายเนี่ยเปิดได้นะครับทั้ง เอช ดี อาร์ นะครับ เอ อาร์ นะครับหรือจะเป็นการใส่ฟิลเตอร์นะครับการใส่ Beauty ต่างๆของกล้องหลังสามารถถ่ายได้นะครับแล้วก็โหมดวิดีโอเราสามารถที่จะถ่ายได้ถึงเอ่อที่เป็นเลนส์ Ultra Wide ก็ถ่ายได้นะครับ Slow Motion สูงสุดที่ เก้าร้อยหกสิบ เฟรม per sec นะวิดีโอสามารถถ่ายที่เป็น macro ได้นะครับแล้วก็ถ่ายได้สูงสุดที่ระดับ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิด macro ถ่ายเนี่ยเราจะถ่ายได้ที่แค่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ สามสิบ เฟรม per sec นั่นเองกล้อง macro ที่ให้มาเป็นกล้อง macro เอ เอฟ ครับ สองถึงสิบ เซนติเมตรสามารถถ่ายได้ auto focus ไม่ต้องเล็งนะครับว่าบางรุ่นอาจจะเป็นระยะ สาม เซนติเมตรต้องเล็งระยะเนี้ยเกินมานิดนึงมันก็เริ่มเบลอแล้ว Redmi Note 9 Pro ไม่ต้องนะครับได้เลยนี่นะครับคือภาพถ่ายจริงนะฮะน้องฝ้ายมาอีกแล้วนะครับทุกคนนะภาพนี้ผมถ่าย indoor แบบง่ายๆไม่เซตอะไรเลยถ่ายโป๊ะเลยนะครับก็จะได้ภาพนี้คุณเห็นนะครับเปิดปิดลายน้ำได้ตามที่เราต้องการเลยก็ต้องบอกว่าอืมมันก็สวยงามดีนะครับรู้สึกได้เลยว่ามีความคมชัดมากกว่า Redmi Note 9 ครับคือ Note 9 เนี่ยมันอาจจะแบบไม่ชัดเท่านี้ตัวนี้ชัดนะครับภาพนี้คือที่แบบแสงค่อนข้างไม่เยอะนะลองมาดู outdoor บ้างนะฮะนี่ outdoor นี่ต้องบอกโอ้โหคุณพระคุณเจ้าฮะกล้องหลัง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนี่มันใช้ได้จริงๆนะคือชัดนะครับยกถ่ายเลยนะอันนี้ธรรมดาเลยทุกภาพนะครับเน้นยกถ่ายเลยหรือเลนส์ที่เป็น Ultra Wide แปดล้านพิกเซลนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้าองศาก็เนี่ยตามนี้เลยยกปุ๊บถ่ายปั๊บเลยนะหรืออย่างกล้องหลังที่เป็นเลนส์ปกตินะครับคือรูปถ่ายปกตินะครับหกสิบสี่ล้านพิกเซลที่มีการรวมเฟรมแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่า skin tone สวยดีนะครับเก็บฉากหลังได้ชัดนะครับเก็บแบบได้ชัดครับสีสันโอเคมีการเปิด เอ ไอ นะครับให้ใช้งานได้ด้วยซึ่งการเปิด เอ ไอ บน Redmi Note 9 Pro นะครับรู้สึกได้เลยว่าดีกว่า เอ ไอ ทำงานได้ดีกว่าไม่มีการฟุ้งการเบลอเหมือนกับตัวของ Redmi Note 9 ธรรมดานะครับอันนั้นอ่ะมันจะมีการเบลอของผิวรู้สึกว่า saturation มากไป white balance เพี้ยนเจ้า Redmi Note 9 Pro ตัวนี้ไม่เป็นครับดูต่อฮะเนี่ยสองภาพแล้วนะครับก็ยังชัดเจนอยู่ไม่มีปัญหาเลยนี่หรือจะเป็นการถ่ายภาพบุคคลกล้องหลังนะครับหน้าชัดหลังเบลอเนี่ยเห็นไหมตัดได้ดีมากๆเลยโอ้โหตัดดีนะฮะอืมน่าตัดไปเล่นที่บ้านนะคนนี้ <laughs> ก็นี่นะครับจะเห็นว่าผมชัดนะครับไหล่ชัดนะฮะโอ้ชัดหมดเลยครับคือตัดจากฉากหลังแบบดึงออกมาเลยอ่ะตบมือครับรออะไร ตัวเนี้ยคือถ่ายกล้องหลังบุคคลเนี่ยคือชัดหมดทุกส่วนสีผิวดี สว่างนี่ลองถ่ายใกล้ๆนิดนึงนะ จะถ่ายระยะใกล้นะครับ ใกล้แบบนะครึ่งตัวนะครับ หรือจะเกือบเต็มตัวแบบนี้นะ ก็ถือว่ามันสามารถที่จะถ่ายได้อย่างไม่มีปัญหานะครับเลนส์ depth ครั้งนี้สอบผ่านจริงๆครับทุกคนฮะ ต่อไปนะครับก็คือการถ่ายระยะปกตินะครับ นี่จากเลนส์หลักนะครับ แล้วก็เลนส์ ultra wide นะครับเห็นว่ามันก็สามารถพึ่งพาใช้งานได้เลนส์ ultra wide นี่ก็คือสว่างเลยนะ หรือจะเป็นการซูม สอง เอ็กซ์ digital zoom นะครับ ซูมแบบสูญเสียความละเอียด แต่นี่สูญเสียแล้วเหรอ <laughs> ชัดนะ เอ้ยดังนั้น สอง เอ็กซ์ นี่ใช้ได้เลยนะครับ ใครจะเอาไปซูมบ้านตรงข้ามช่วง work from home ตรงนี้ลูกสาวสวยนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ซูมได้ผมว่ามันชัดนะ จะเรียกว่าเป็นแบบ hybrid zoom ผมยังกล้าพูดเลยนะ แต่มันไม่ใช่นะ มันเป็น digital zoom นะครับทุกคน หรือจะเป็นภาพแสงน้อยนะครับ ช่วงเย็นๆเกือบทุ่มนึงแบบนี้ ใครที่ดูรีวิวตัวของ Note เก้า ไปแล้วเนี่ยเทียบกันได้นะ อันนี้สว่างจริงว่ะนะฮะ นี่นี่นี่ตอนกลางคืนนะครับ เปิด night นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่เปิด night ขอดูตรงนี้นิดนึงครับ กล้องหลักเนี่ย หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ f ที่ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับ ไม่น่าเชื่อนะ คือเป็น โฟร์ in วัน Super Pixel แล้วก็เป็นแค่ หนึ่งจุดแปดเก้า อ่ะ แต่ทำให้ภาพกล้องหลังช่วงเย็นสว่างได้ขนาดนี้ครับ ไปต่อฮะที่ภาพตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ช่วงดึกเลยนะครับ ก่อนเคอร์ฟิวก็ถือว่ามันก็สว่างดีระดับหนึ่งนะครับ อันนี้แบบธรรมดานะ เอ ไอ ก็จะเอ่อ recognize นะครับ ไม่ใช่สิ เอ ไอ ก็จะวิเคราะห์ได้นะครับว่าเป็นโหมด night นะครับ ก็จะเป็นรูปพระจันทร์ขึ้นมา แต่ถ้าผมเปิดเป็นโหมดกลางคืนนะครับ อ่า เป็นไง จะได้ความสว่างขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ ถือไม่นานด้วยประมาณวิสองวิ เห็นไหมความสว่างก็จะมากขึ้นนะครับ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยแล้วกัน แต่แค่บอกว่ามันก็มีโหมดนี้ให้ใช้งานนะครับ ผมว่ามันก็ใช้ได้นะ อาจจะวุ่นๆบ้างนะครับ เลนส์อีกตัวหนึ่งก็คือเลนส์ macro ห้าล้านพิกเซลนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเขาให้มาถึง ห้าล้านพิกเซลเลยนะครับ macro รุ่นอื่นๆนะครับ อาจจะให้มาที่ สอง ล้าน เจ้าตัวนี้ ห้า ล้าน อย่างที่คุณเห็นเลยครับว่าชัดฮะ ชัดใช้งานได้เลย ตัวอะไรล่ะ หยดน้ำ โอ้โห เราคิดนานขนาดนี้เลยนะช่วงนี้ ตัวหยดน้ำนะครับ บนดอกไม้เนี่ยชัดนะครับ อันนี้เราปิด เอ ไอ นะครับ ถ้าเปิด เอ ไอ เนี่ย เห็นไหมมันก็จะมีการเร่งสีเร่งความคมชัดบางอย่างขึ้นมานะครับ แล้วแต่คนชอบแหละ เอ ไอ รุ่นนี้เนี่ยเน้นสีสดนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติธรรมชาติหน่อยดูตุ่นๆนิดๆ แล้วแต่คนชอบกัน แต่ความคมชัดของระบบที่เป็น macro เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ ชัดเท่ากัน อ่า ทีนี้ indoor บ้างครับ โอ้โห เฮ้ย F กล้องนี่มัน หนึ่งจุดแปดเก้า จริงวะ คือมันมันสว่างมากนะถ่าย indoor เนี่ย อย่างเงี้ยคือมีที่ที่ indoor ที่แบบมีแสงเพียงพอ ของจริงร้านนี้อยู่ฟอร์จูนไม่ได้สว่างมากนะครับ ใครเคยเดินผ่านไปดูกันได้นะ เออ เนี่ยสว่างดีนะครับ ถ่ายมาได้คมชัดดีเลย แล้วก็คุณยังสามารถที่จะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอครับ กับวัตถุได้ด้วย โดยที่เราเปิดโหมดบุคคลนะ ไม่มีโหมด Aperture Mode มาให้นะครับ เปิดโหมดบุคคลเลย จึ้งเข้าไปฮะ เป็นไง คมชัด เคสชัดฮะ โอ้โห ใครนี่แบบคอมอยู่บ้านแต่งชุดน้ำดีๆ ถ่ายโชว์นี่แบบสบายนะ เห็นมาแม่งตัดขอบดีมากๆอ่ะ กล้องหลังรุ่นนี้แม่งตัดขอบดีมากๆ แล้วคุณสังเกตดีๆนะครับ คือผมโชว์จอให้คุณดูไม่ได้ในกล้องเนี่ย ตรงไหนดี ตรงบริเวณที่เป็นพัดลมด้านบนนะเห็นปะ ใช่ไหมน่าจะเป็นช่องพัดลมสองช่องด้านบนเคสนะครับ มันจะค่อยๆมีการไล่เบลอด้วยนะทุกคน ไม่ใช่ว่าตัวเคสแม่งชัดเท่ากันหมดนะ คือเคสเนี่ยมันจะเป็นตามกายภาพของเลนส์น่ะหน้าชัดหลังค่อยๆเบลอค่อยๆเบลอไปนะครับ ส่วนหลังจากคอมตัวนี้ไปเนี่ยก็คือฉากหลังที่คนยืนอยู่ด้านหลังที่เป็นพวกชั้นวางของอ่ะมันจะเบลอกระจายไปอีกระดับหนึ่ง ผมรักเลนส์นี้จริงๆว่ะ คลิปนี้นี่แบบ <laughs> โอ้โหอย่าหาว่าอวยนะไม่ได้อะไรเลยนะครับคลิปนี้เนี่ยคือแบบสุดๆจริงๆนะครับชัดจริงๆ เราไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเพิ่มเติมเลยนะคราวนี้มากล้องหน้า สิบหกล้านพิกเซลมั้งครับก็ต้องบอกว่าประทับใจเหมือนเดิมฮะไม่ว่าจะเป็น Redmi Note เก้า Note เก้า เอส Note เก้า Pro นะครับเหมือนกันเลยชัดเหมือนกันแต่ตัวนี้เนี่ยผมว่าความคมชัดมันมากกว่านะฮะอาจจะมืดๆนิดนึงนะความรู้สึกว่า เอ ไอ กล้องหน้าเนี่ยคุณต้องเช็คแสงดีๆหน่อยคือชัดมากอะรูขุมขนตรงหน้าผากตรงนี้มันยังเห็นผมตกมาเส้นหนึ่งยังเห็นเลยอะใครเน้นใสๆแบบปกปิดริ้วรอยหน่อยไปสองรุ่นนั้นก็ได้นะครับรุ่น Pro นี่มันชัดเกินไปเหมือนกันนะแต่ถ้าคุณหนังหน้าดีๆแบบนี้นะฮะก็ได้เหมือนกันครับเห็นไหม ชัดเก็บความคมชัดได้ดีนะครับ สวยงามดีนะครับแต่เรื่องแสงเนี่ยต้องบอกตรงๆว่าอาจจะต้องช่วยมันเกลี่ยหน่อยนะครับหามุมแสงดีๆนะครับหรือว่าชดเชยแสงในตัวกล้องดีๆหน่อยนะครับก็จะสามารถใช้งานได้เหมือนกันครับแค่นี้เองนะครับจุดที่เรารู้สึกว่าเป็นข้อจำกัดของกล้องหน้าเขาส่วนกล้องหลังเนี่ยแทบจะไม่มีเรื่องติดเลยนะครั้งนี้ด้วยราคาที่ Redmi เปิดมานะฮะคือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับรุ่นเริ่มต้นคือ แรม หกกิก นะครับ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ และรุ่นท็อปของเขานะครับคือ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับแรมจะเป็น หกกิก เหมือนเดิมนะครับแต่รอมเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เอาตรงๆแล้วแหละความรู้สึกนะผมว่าตัว หกสิบสี่ เนี่ยก็เพียงพอแล้วเพราะแรมมันได้เท่ากันนะตัวรอมเพิ่ม micro เอส ดี card เอาก็ได้นะครับซึ่งเป็นแบบสามสล็อต <laughs> โทรศัพท์ไปแล้วนะครับแต่ The Show must go on ครับมาดูวิดีโอกล้องหลังต่อครับนี่คือวิดีโอกล้องหลังที่ถ่ายได้เลยนะครับจะมีโหมดที่เป็นแบบภาพยนตร์ด้วยนะจะมีการ crop บน crop ล่างนะครับแล้วก็เร่งสีให้สดขึ้นแบบนี้ทั้งวิดีโอกล้องหน้าและกล้องหลังเนี่ยผมว่าไม่ใช่จุดเด่นเท่าไหร่
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับน้องฝ้ายนะคะ อยู่กับโทรศัพท์รุ่น Redmi Note เก้า Pro
และแน่นอนครับ สเปคสำคัญคือมาพร้อมกับ Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี ใครถามว่า G คืออะไรก็คือ Gaming นะครับ Design for Gamers ซึ่งครั้งนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีระดับ แปด นาโนเมตร ความเร็วสูงสุด สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ทั้งหมด แปด แกนสมองนะ และก็จะเป็นตัวของ fifth Gen Qualcomm เอ ไอ Engine ด้วยนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเน้นเรื่องการเล่นเกมนะครับที่จะใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกับ Wi-Fi ที่เป็นแบบ สองคูณสอง ไมโม อีกด้วย จากการทดสอบเชื่อมต่อเน็ตแบบ ห้า กิก เอ ซี นะครับ speed ได้สูงสุด bandwidth ที่ แปดร้อยหกสิบหก เมกะบิต per sec นั่นเอง และจาก speedtest dot net นะครับ เราทดสอบแล้วแหละ ความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะครับ จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เน็ตผม หนึ่ง กิกนะ ดาวน์โหลดนะครับ ทดสอบกันสดๆตรงนี้ แปรนเต็มที่นะครับ เราจะรับได้ประมาณสัก สี่ร้อย แบบ max max เลยนะ สี่ร้อย เมกะบิต per sec นะครับ เต็มที่ ดังนั้นใครติดเน็ตเร็วกว่านี้มานะครับ ผมบอกได้เลยว่าไม่ค่อยมีประโยชน์นะ แต่ก็เผื่ออนาคตก็ได้แล้วแต่ สำหรับ จี พี ยู คู่บุญครั้งนี้นะครับ เป็น Adreno หกหนึ่งแปด Elite Gaming ครับ ซึ่งบอกว่ามีตัวของกราฟิกที่ render ได้เร็วขึ้นนะครับ เกม Jack Reducing หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ เกม Faster Loader หนึ่งจุดศูนย์ คืออะไรวะ และก็พูดถึงเรื่องตัวของ Cinema Quality Processing ต่างๆนะครับ มาดูเรื่องการเล่นเกมจริงดีกว่าครับว่าเป็นอย่างไร ต้องบอกว่าเริ่มต้นที่ Asphalt เก้า นะครับ โอ้โห คุณพระครับ ปุ๊บ เปลี่ยนฉาก เปลี่ยนฉาก โอ้โห อย่างรวดเร็วนะครับ ดูสิ แต่ละฉากที่เปลี่ยนมานะครับ ไม่มีอาการกระตุกให้เห็นเลย ความลื่นอย่างแท้ทรูนะฮะ นี่นะ กดเอฟเฟกต์นะครับ กดในตัสต่างๆ ที่มีเอฟเฟกต์กระจายออกมา ตัวเกมไม่มีอาการ frame rate drop ให้เห็นเลยครับ ถือว่าตรงนี้ทำได้สวยนะครับ และลื่นไหลมากๆ อาร์ วี ครับ อย่างแน่นอนว่าเราต้องเปิด High Frame Rate เล่นได้นะครับ แบตเตอรี่ขึ้นมานะครับที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนเริ่มเกม ซึ่งอย่างที่คุณเห็นเลยว่าหน้าจอที่ใหญ่นะครับ หกจุดหกเจ็ด นิ้วตรงนี้ Full เอช ดี Plus นะครับ ตัวของจอที่เป็น Dot Display เจาะรูฝั่งซ้ายเนี่ย ก็ไม่ได้บดบัง interface ของการเล่นเกมแต่อย่างใดนะครับ การ touch หน้าจอผมพอใจที่ระดับกลางๆ ค่อนไปทางดีนิดๆ เกมเนี้ยเอาตรงๆแหละว่าฝั่งคู่แข่งเนี่ยอาจจะเป็นเด็กๆหน่อยนะครับ ก็ดูที่ความลื่นไหลของตัวเกมแล้วกันเนาะ ตลอดทั้งเกมนะครับ frame rate ก็อยู่ที่ระดับ ห้าสิบ กว่าขึ้นไปตลอดนะครับ จะเน้น ห้าสิบ ปลายๆเป็นส่วนใหญ่นะครับ หกสิบ แช่ๆ ก็มีครับ จนจบเกมแล้วนะฮะ แน่นอนเกมนี้เราเป็นฝ่ายชนะไปครับกับ Redmi Note 9 Pro ครับ ผลทดสอบออกมานะครับ แบตเตอรี่จะลดไปกี่เปอร์เซ็นต์เอ่ย เดากันถูกไหมครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นนะทุกคนฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับเวลาที่เล่นไป สิบเอ็ด นาที สามสิบแปด วินาทีครับ ถือว่าแบตเตอรี่ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ตรงนี้เนี่ย จัดการได้ดีมาตั้งแต่รุ่นน้องเลยนะ และแน่นอนครับ อุณหภูมิก็จัดการได้ดีเช่นกัน สามสิบ ต้นๆ เท่านั้นเอง อันนี้เปิดแอร์เล่น ยี่สิบห้า องศานะครับ วงเล็บไว้ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับผม เกมโหดๆอย่าง Lineage สองนะครับ ก็จะเล่นได้ประมาณนี้นะ ถามว่ามันเล่นได้ไหม อย่างที่คุณเห็นเลย อันนี้ตอนเริ่มเกมมานะครับ ที่เป็น Trial นะครับ ผมว่ามันก็ลื่นไหลกว่าหลายๆตัวนะ ใน rate ราคาประมาณช่วงนี้นะครับ สำหรับการจับสัญญาณ จี พี เอส ช่วงนี้แน่นอนว่าเป็นฟิล์ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันเซรามิกนะครับ ก็พบว่าการจับ จี พี เอส เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างรวดเร็วใช้ได้นะ แต่จากตำแหน่งเดียวกันที่เราทดสอบกับหลายเครื่องแล้วนะครับ พบว่า Redmi Note 9 Pro เนี่ยอาจจะจับตรง In Use เนี่ยได้น้อยกว่าเพื่อนๆหน่อยนึงนะ แต่สัญญาณที่จับได้นะครับก็เป็นทั้งเขียวและเหลือง สรุปจุดเด่นของ Redmi Note 9 Pro นะครับ มีตัวของ C-Acid Inner Motor ด้วยนะครับ ที่เป็นการสั่นไหวนะ ตรงนี้เนี่ยไม่มี test นะครับ ขออภัยด้วย เอ็น เอฟ ซี นะครับ แล้วก็ป้องกัน Anti Spoof นะครับ Nano Coating เคย test ให้ดูแล้วนะครับ ใน Redmi Note 9s ลำโพงดังขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เบสมากขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มี Headphone Jack ไอ อาร์ นะครับ แล้วก็มีการติดฟิล์มกันรอยหน้าจอให้เรียบร้อย ลำโพงดังไหม ไปดูกัน
แต่เบสโคตรโหดเลยอะ
ก็ต้องบอกว่าลำโพงและเบสเนี่ยสมจริงสมจาตามที่คุยจริงๆครับ แบตเตอรี่ ห้าพันยี่สิบ มิลลิแอมป์ใช้งานได้สองวันสบายๆ ชาร์จเร็ว สามสิบ วัตต์ด้วย ทั้งหมดนี้นะฮะ Redmi Note 9 Pro สี่กล้องคุณภาพ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล ก็ไม่เฉพาะเรื่องกล้องนะครับ เรื่องเกมก็เห็นแล้วว่าเจ๋ง ลำโพงก็เจ๋งเหมือนกัน สำหรับราคาที่เปิดมานะครับ ก็คือ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับสำหรับรุ่น แรม หก รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ นะครับ และมีรุ่นท็อปนะครับที่เป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จะถูกอัพตัวรอมมากขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะ ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างเชียร์รุ่นเริ่มต้นมากกว่านะครับ เพราะว่าค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคามันต่างกันแค่รอมเอง ใครที่สนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย และทั้งหมดนี้นะครับคือการรีวิว Redmi Note 9 Pro นะครับ ใครที่สนใจก็ไปตามกันได้นะรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับจะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแล้วนะครับ วันนี้ผมพัดจากทีพัดรีวิวลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีอ้อลืม ตัว battle นะครับ ทั้งสามตัวนี้เนี่ยจะมีคลิปเพิ่มเติมนะครับ ก็ไปดูกันได้เลย